อัปเดตนะครับเรื่องราวของความเหมาะสมของชาบี้อลอนโซ่คุมลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้นะครับ ยาน โมลบีนะครับอดีตตำนานนะครับที่เขียนบทความนะครับหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับอลอนโซ่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า ชาบี้อลอนโซ่นะครับจะเป็นส่วนผสมสมบูรณ์แบบของเจอร์เก้นคล็อป แท็กติก ทักษะฟุตบอลนะครับที่เขาทำอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นนั้นสามารถเข้ากับสไตล์บอลลิเวอร์พูลได้อลอนโซ่นะครับน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับ คนที่เหมาะสมมาคุมลิเวอร์พูลแทนต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ และที่สำคัญก็คือ เขา มีความโดดเด่นแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปของลิเวอร์พูลนั่นแหละ คือสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้นะครับ ฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ